สวัสดีครับพี่น้อง หลังจาก มา จองงานไว้นะครับ ในช่วงอาทิตย์หนึ่งนะครับผมเลยกลับมาหาเพิ่นแล้วนะครับ มารอบนี้ก็เพิ่นก็ได้ย้ายเถียงเรียบร้อยพี่น้องย้ายจากซื้อมอไซค์อยู่นะครับ พูนครับเพิ่นเอาไปตั้งหมองใหม่อยู่พุ่นครับบ้านนี้หมองผมคูณไว้นะครับที่เสียเบียร์ไทย ให้คลิปก่อนนะครับผม มามื้อนี้เฮาก็ได้มา เคลียร์ลิงต่อใหม่นะครับของแมคโครเพิ่นเอาลง เป็นที่ปลาสโนดนะครับ พี่น้องแมคโครมาหมางไว้นะครับไร่ละ5,000รถไถมารับจบไร่ละ2,300ครับ งานนี้เอิ้นเสียบอดพลัง SP เฮามานำนะครับน้องทรายร้านทราย จ้างมื้อละ3,000พี่น้องให้มาเฮ็ดซอยจัก2-3มื้อนะครับ เหมากันที่35,000ครับผมงานนี้ ช่วงนี้ก็ยากพี่น้องคลิปก็อาจจะลงเป็น ขาดๆแน่นะครับ เพราะว่าผมก็ต้องไปงานศพพออาจารย์ทองใสทับถนนนะครับผม มื้อนี้ก็ให้สร้างเรียบครับถาครับมื้อนี้สิไปงานศพเพิ่นอีกครับ เป็นมื้อสุดท้ายนะครับ ก็เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์นะครับทางด้านการดีดพิณของผมกลองยาวของผมนี่แหละครับผม บ่ไปก็บ่ได้ครับ โอ้เสียบอดเฮา บ่แม่นในห้อยสิงพี่น้องครับรถไถ พื้นที่15ไร่พี่น้องตกไป 35,000 บาทนะครับ มีนายนาน้ำนะครับพี่น้อง 3,500ใหม่มีแต่ใหม่งามๆพี่น้องมันต้องไปเฮ็ดทานคือหยังนี่ครับ กวาดไปเพิ่นนะครับม่วนได้เรื่อยได้เพิ่นก็สิมาเรื่อยเอานะครับพี่น้องไปเฮ็ดใส่ประโยชน์ หลังจากพลัง SP เฮาเพิ่นไปเฮ็ดงานกรุงเทพมานะครับ ก็ลงมาอยู่บ้านสิมาลงไร่ลงนาก็สงสัยสิมาขับรถไถนะครับบ้านนี้ก็เลยได้เอิ้นมาเฮ็ดซอยครับ คันเฮ็ดผู้เดียวก็จักยามใดสิแล้วพี่น้องเอ้ยมาหลูบมาหยังซอยกันพอได้ให้มันได้ แล้วไว้เฮ็ดออกไว้ๆดีกว่ากันนะครับ เฮ็ดเบิดสู่หม่องแต่มันเห็นเงินจักหม่องอยู่พี่น้องมันบ่ได้เอาให้เพิ่นครับ ก็มีกวดไม้ต้อมไม้เพิ่นนะครับที่เหลือก็เฮาก็ปรับเล็กๆน้อยๆพร้อมจะลงหางสีนะครับผมเหลือที่15ไร่ของเฮา โอ้นะครับสุดหูลูกตา แล้วก็ได้ยินว่ามีต่ออีก5ไร่ทั้งข้างกันนะครับเพิ่นสิเฮ็ดนำอีก เฮ็ดงานแนวนี้เฮาต้องเฮ็ดใจเย็นๆนะครับเฮ็ดใจร้อนบ่ได้พี่น้องอันตรายครับหน้างานจังซี่ ไม้จังซี่มีสิทธิ์เสียบล้อยางเฮาได้นะครับ บางที่ก็แทงขึ้นน้ำเครื่องน้ำหมอน้ำนะครับเฮาต้องระวังเบิ่งรถเฮาดีๆครับผม รับได้ครับเฮาก็ต้องถนอมรถเฮานำ ก็ได้บอกนะครับว่าเมืองเฮ็ดกับเมืองต้องระวังนะครับบ่แม่นว่าเฮาสิตำสะโดยสลายไปโลด แบบนี้ก็อันตรายครับ หน้างานอันตราย ตัวใดมันเฮ็ดยากผมก็ให้เพิ่นพากันจงไว้ครับผมสิเฮ็ดเอาเอง กระดานปลดใหม่บ่ ให้ยายบอกกันนะว่าตัวใดเฮ็ดบ่ได้ก็จงไว้ เป็นมันงานที่ค่อนข้างอยากเฮ็ดยากจักหน่อยนะครับพี่น้องงานแบบนี้ ต้องระวังรถเฮาเนี่ยครับฝากระโปรงยางรถมันนะครับ โอ้ เยี่ยม พอละเดี๋ยวสิยังมาต่อไหม ตอนนี้ก็ยังยากนะครับพี่น้องเอ้ยคลิปก็ขาดหายเนี่ยครับผมก็ เมื่อกี้จัก 2-3 มื้อมาหันก็ไปแห่กองเหงานะครับผม ก็ให้สร้างเรียกเพิ่นขับถ่าครับ มาว่านนี่ยังมาแรงก็ไปฟังสวดอภิธรรมนะครับอาจารย์ทองใสทับถนนนะครับผมงานศพเพิ่น ก็ได้เมื่อแต่เว้นนะครับก็แบบว่างานก็ยังไม่ได้เต็มที่ครับพี่น้องมันก็ให้สร้างเรียบขับทางที่เพิ่นก็ เฮ็ดได้ในระดับหนึ่งนะครับก็ยังบ่ทันได้เก่งปานใดนะครับแต่ว่าก็พอไปวัดไปว่านะครับ แต่บางที่การเก็บงานผมก็ได้มาเฮ็ดเอง เพราะว่าส่วนมากผมก็ขับเองอยู่แล้วครับเพิ่นก็ มาเป็นลูกมือนำนะครับมาหัดนำเลยแล้วก็ขับซอยนำแน่ครับ ตัวใดบ่ได้ผมก็เฮ็ดเอาเองครับ แต่ส่วนมากก็ขับเอาเองนะพี่น้องรถใหญ่ บ่ค่อยได้ครับ พอ 3-4 คนนะครับ เห็นหลายคนถามเข้ามาว่าผมไปหัดรถขับรถนำแน่ผมก็ บ่ได้รับนะครับพี่น้องมันยากครับผมหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ นี่ก็น้องๆมาเล่นนำนะครับผม หลายคนอยู่ครับ มาเป็นแบกหลังให้ครับบัดเทื่อ เข้ากันแกล้งเพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวนี้ครับเพิ่นก็มีรถไถใหญ่นะครับแต่ว่าเพิ่นก็ข้ามเขตไปเอิ้นผม โมโหว่าติดใจหม่องใดนะครับสงสัย มักเวทสีเขียวมาจากพี่น้อง มีฟอร์ดแล้วก็มี70บ่ครับเดี๋ยวนี้หรือว่าเพิ่นบ่กล้ารับมาจากครับงานแบบนี้มันเฮ็ดยากพี่น้อง แต่ว่าผมรับจบให้เบิดครับ ว่าแต่มีให้ผมเฮ็ด ย่านแต่บ่มีงานให้เฮ็ดครับผม ถ้ามีเฮ็ดผมรับให้อย่างดี รับให้ทุกงานทุกการแสดงครับว่าแต่ไหวในราคากันได้ ก็ รับจบให้ครับ บางคนก็ถามว่าเป็นหยังคือบ่เอา40เข้ามาเฮ็ดนำผมบ่ค่อยอยากออกรับจ้างนะครับ40ผมรีบโตนรถผมนะครับ ผมเอาไว้ถ้าอัดเฟืองพี่น้องแล้วก็ไถนาเจ้าของแน่ครับปีนี้ก็ว่าสิไถปั่นแต่ของพี่น้องนะครับบ่ ว่าสิบ่ออกแบบเต็มระบบนะครับ มันโดนปีแล้วพี่น้องรถได้6-7 ปีครับเข้า7 ปีปีนี้ปีที่7เอาไว้ถ้าใช้งานรถจะน่าจะของดีกว่าครับรถเฮาก็เบิดงวดนะเฮาก็บ่ได้เดือดร้อนหยังนะครับ เครื่องอัดเฟืองเฮาก็ตัดสดเฮาก็เอาไว้อัดเฟืองแน่ครับพี่น้องปีนึงปีนึงมันก็ ไข่นะครับอัดเฟืองก็ได้ก็พอได้ใส่แน่พอได้เติมค่างวดพี่ใหญ่เก่าหาเฮา หัว ก็นั่งสูงเถอะ ระวังแตนเด้อ นี่ครับพี่น้องตอมแล้วเฮาก็ต้องเคลียร์ลิงให้เพิ่นครับบานคือจังซี่เฮาต้องเคลียร์ครับเคลียร์ เล็กๆน้อยๆก็เคลียร์พอเป็นตะมึงแล้วก็ลงหางครับบานนี้ เพิ่นสิปลูกมันสำปะหลังนะครับมันราคากำลังดีก็ มีการหมั่งการปรับแน่นะครับ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้องค่าแต่ย่านอยู่หั่นมันบ่ได้กินนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นเฮาก็พอบอกนำเพิ่นได้ครับถ้าเป็นที่โฉนดที่มีบงมีใบนะครับ ม่วนว่าเฮาก็สิเฮ็ดซุ่มสี่ซุ่มห้าไปเลยก็บ่ได้ครับ หม้องใดที่เป็นพื้นที่สีแดงเฮาก็บ่เฮ็ดนะครับ น้องเจ้าของนาน้องหมอเพิ่นก็ว่าหัวไร่ปลายนาครับแต่ว่ามันบ่ถูกกฎหมายจังซี่เฮาก็บ่เฮ็ดนะครับผม สร้างเรียบก็อยู่ในระหว่างการพัฒนานะครับช่วงนี้ ไปวัดไปว่าได้ครับแต่ว่ามีปัญหาเรื่อง <laughs> ก็บ่เป็นปัญหานะพี่น้อง มีบ้างการเก็บงานนะครับยังบ่ทัน ดีปานใดเพราะว่าเพิ่นก็ขับแต่รถน้อยมาหลายปี เว้าดูแน่เด้อพี่น้องแต่ละคลิป รำคาญก็อดเอาครับ งานแบบนี้งานใหญ่ๆแบบ 30,000 40,000 นี่ก็ บอกกันนะครับเบิกกันเทื่อละหมื่นสองหมื่นก็ได้นะครับเพิ่น เจ้าของนาเพิ่นก็บอกได้ว่าเบิกได้นะครับบอกไว้ไหม คือถ้า ค่าน้ำมันเฮาบ่พอจังซี่เฮาก็เบิกเพิ่นได้ครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาหลายมื้อพี่น้อง มันบ่คืองานหมื่นงาน 8-9 พันนะครับ เฮ็ดแค่มื้อสองมื้อก็แล้ว นี่นะครับพี่น้องยามเดินหน้าถอยหลังมันต้องมึงระวังดีๆครับมันไปซองในทางอื่น บางทีเฮาก็ต้องรอบคอบกว่านี้ครับ ก็บอกเพิ่นอยู่ดอกพี่น้อง สิโยหน้าโยหลังก็เบิ่งเหลี่ยมเบิ่งลายนำนะครับบ่ว่าเฮาสิทางอย่างเดียว เป็นงานที่ บ่แม่นว่าฝีมือนะพี่น้องเป็นงานที่ต้องระวังแน่นะครับรถเฮาก็ คันบ่น้อยบาทครับสามสิได้มาเป็นรถ เฮ็ดได้เฮาก็ต้องรักษาได้ครับตายก็ ต้องซ่อมได้นำนะครับ นั่นโค้มไปแล้วพี่น้อง บอกว่ายามถอยยามหยังให้หันหลังมึงห้อยล้อเฮาสิถอยมานะครับเหยียบอีกนะครับผม เรียบร้อยครับ ถ้าเป็นตอแหลมๆบ่หยังครับแบบนี้ อันนี้คือเว้าสู่ฟังนะพี่น้องบ่ได้ว่าให้ผู้คนขับเจ้าของนะครับ แต่ว่าก็ต้องให้มีความระวังกว่านี้แน่ ถ้าผมขับสิบ่เป็นจังซี่นะครับ ก็ต้องฝึกหัดกันไปแน่แหล้วครับพี่น้อง บางทีก็ต้องมีเว้ามีบอกกันบ้างครับถ้าบ่เว้าเลยแฮ่งได้ใจครับผม แต่ว่าก็ดีครับเขาก็มาเฮ็ดให้เฮายามเฮาบ่ว่าง ยามเฮายากงานยากการ แบบว่าเหลี่ยมลายก็ยังบ่ทันจัดนะครับผมมันแบบว่าคันแบบว่าเป็นตาแล้วหม้องนี้ไปหม้องใหม่จั่งซี้ ก็สมพอแล้วนะครับ แบบอาจารย์ใหญ่ครับอาจารย์ต้อมเพิ่นเฮ็ดนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคราวเดียวครับพี่น้องรถก็บ่ขูดบ่ขีด ข้ามไปหม้องใหม่เรื่อยเอ้าคุยกับเจ้าของนาก่อนนะพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ่นล่ะครับผม เดี๋ยวมาปรับมาแต่งลงหางก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกหนึ่ง EP ครับไว้พบพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับผม